รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ช่วง Friday Special Talk โดยสุขุมธรรมนีวงศ์และยุทธนา กระบวนแสงสนับสนุนโดยบริษัทไทยเรนนาคาคอร์ปอเรชั่นจำกัด สวัสดีครับพี่ขุมครับ
สวัสดีครับพี่ยุทธสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
Friday Special Talk คุยสบายๆบ่ายวันศุกร์กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับคุณผู้ฟังครับ
สวัสดีครับพี่ยุทธครับสวัสดีท่านผู้ฟังครับคุยสบายๆแต่วันนี้ผมว่าพี่ยุทธเรื่องมีเรื่องใหญ่พี่ยุทธ
อะไรกันข่าวใหญ่อะไรพี่
โอ้เรื่องใหญ่เลยพี่ยุทธจริงๆ
ข่าวใหญ่อะไรกันโอ้
ที่ โอ้เรื่องใหญ่เลยพี่ยุทธ
เรื่องอะไรอ่ะ
ที่แมนยูฟุกชนะอาแจ็คมา สองศูนย์ น่ะ
อ่ะพูดงี้อีกแล้ว
แล้วทีมงานส่งซิกมาเลยคุณสุขุมระวังนะคะวันนี้น่าจะมีปัญหากันระหว่างคุณสุขุมแล้วกับพี่ยุทธแล้วว่าพี่ยุทธยังไงเนี่ยยุบประเด็นทุกอย่างหมดขอคุยเรื่องใหญ่ก่อน
โอ้ อ๋อเหรอครับเอ๊ะที่เตรียมกับทีมงานไว้บอกไม่ให้บอกแล้วนะ
ครับผม
<laughs> คืออย่างนี้พี่ผมแก้ข่าวก่อนครับคุณผู้ฟังครับ
ครับ ครับ
ข่าวใหญ่ที่ว่าก็คือทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
ครับ
ชนะเลิศฟุตบอลยูโรป้าครับและได้ตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าครับ
โอ้โห โอ้โหดูทำโอ้โหทำทำทำเสียงทำเสียง
อันนี้คือข่าวใหญ่ที่แท้จริงครับ นี่คือข่าวใหญ่ที่แท้จริงมาฟงมาฟุกอะไรไม่ใช่นะฝีมือนะครับ
ไป ไปชนะอาแจ็คมาพี่ยุทธทีมในลีกตัวเองก็กระท่อนกระแท่นมาตลอดมาชนะอาแจ็คเขาเนี่ยฟุกฟุกชนะไปสองศูนย์
พี่ขุมครับ
ครับ
อาแจกนะครับไม่ใช่อาเจก อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมโอ้โหทีมชั้นนำของเนเธอร์แลนด์พี่ขุมครับ
พี่ยุทธ โธ่ เอาเอาเอาง่ายๆพี่ยุทธขนาดบาเยิร์นเองไปไล่สุดท้ายครั้งสุดท้ายที่ยังอัดไฟบวกไปทีมเดียวกันถึง สี่หนึ่ง พี่ยุทธ
เอางี้เดี๋ยวก่อนนะบาเยิร์นเดี๋ยวไว้ท้ายๆเลยนะพี่ <laughs> วันนี้บาเยิร์นไว้ท้ายๆเลยนะพี่
โอ้ โหยุ่งแล้ววันนี้วันนี้ผมตั้งใจเราเนี่ยจะพูดทันพี่ยุทธไหมเนี่ย
พี่ขุมครับ
ครับผม
คุณผู้ฟังที่เขาดูนัดชิงยูโรป้าครับเช่นเดียวกับผมเนี่ยคงเห็นนะครับว่าฝั่งอาแจกเนี่ยฟิตอ่ะนักเตะอายุน้อย
ครับ
วัยรุ่นนะกำลังหนุ่มเลยโอ้โหกำลังคึกเลยอ่ะส่วนแมนยูเขาบอกว่าได้เก๋าไงเอออาแจ็กซ์เนี่ยได้สดแมนยูเนี่ยได้เก๋า
โอ้โห ได้เลยนะ แมนยูได้เลยนะ
ได้เก๋าลูกเก๋าไง
ลูกเก่าแล้วก่อนหน้านั้นในลีกทำไมเละเทะเลยพี่ยุทธ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวคุยฟัง
เฮ้ยผมไม่ยอมพี่ยุทธ
เดี๋ยวคุยฟัง
พูดเข้าข้างตัวเองว่าผมแมนยูได้เก๋า
เฮ้ยเอาจริงก็เก๋าไงคือมูรินโญ่เนี่ยเอาตั้งแต่กุนซืออะไรนะมูรินโญ่ก็ผ่านเวทียุโรปมาเยอะใช่ไหม
ครับ
แล้วก็นักเตะแมนยูก็ผ่านเวทีมาค่อนข้างเยอะเขาเลยบอกว่าถ้าเทียบกับอาแจกแล้วเนี่ยแมนยูเนี่ยได้เก๋าแต่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเนี่ยได้สดพี่แล้วก็ต้องยอมรับนะพี่นะถ้าบอกว่าคืนนั้นเนี่ยมันมากเลยนี่ผมเถียงเลยนะพี่ คือคือรูปเกมเนี่ยเอางี้พี่คือยอมรับเลยนะว่ารูปเกมมันอาจจะน่าเบื่อซะหน่อยแต่มันก็คลาสสิกนะเพราะว่ามันสู้กันด้วยแท็กติกล้วนๆเลยไงพี่
โอ้โห โอ้โหพอพอถึงท่อนท้ายนี่ได้ข่าวว่ารถเมล์ไปจอดอุดกันเละเทะเลยหลังจากนาทีที่สี่สิบเจ็ดเลยไม่ใช่เหรอเอางี้พี่ยุทธ
ครับ
คุณว่าเกมมันสนุกมากอะเกมมันเป็นยังไงพี่ยุทธอ่ะไหนเกมมันมันยิงกันยังไงเนี่ยช่วยเล่าให้ผมสนุกตรงไหนพี่ยุทธอ่ะ
คือคือคือ คือผมยอมรับว่าเกมมันอาจจะไม่ดูเดือดเลือดพล่านแต่เต็มไปด้วยแท็กติกเพราะว่าแมนยูเนี่ยมีโอกาสยิงทั้งสิ้นห้าครั้งพี่ขุมมีโอกาสยิงทั้งสิ้นห้าครั้งเข้ากรอบสี่ครั้งและได้สองประตู <laughs> ทั้งเกมเนี่ยมีแค่นี้
บอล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 ผมไม่ยอมอ่ะบอลเก้าสิบนาทีมีโอกาสยิงห้าครั้งเนี่ยนะตื่นเต้นพี่ยุทธ
ครับ
และไอ้ที่เหลือไปทำอะไรอยู่แล้ว
อ้าวนี่ไงนี่ไงนี่ไงไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ไงใช่ไหมคือยิงห้าครั้งเข้ากรอบสี่ครั้งเป็นประตูสองครั้งเนี่ยที่เหลือเนี่ยแมนยูครองบอลครับแล้วก็ใครชอบไปเปรียบอะไรนะเอารถบัสมาอุดหน้าประตูไม่ใช่มันเป็นแท็กติกตั้งรับแล้วสวนกลับเห็นไหมเห็นไหม
เขาให้คะแนนครองบอลหรือเปล่าล่ะ
ก็ยิงสวนกลับมาที่สองตุงอ่ะเอา
และเส้นทางมาคุณไปเสมอเซาท์แฮมป์ตันศูนย์ศูนย์อย่างนี้
เขาไม่เอาเขาไม่เอาเอางี้เอางี้พี่เอาเป็นว่านะถ้าดูเฉพาะนัดชิงยูโรป้าเนี่ยแมนยูยิงน้อยแต่ว่าสวนทีไรได้เรื่องใช่ไหมแต่ลูกแรกยอมรับว่ามีบางคนก็จะหาฟุกๆแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าบล็อกบาร์ที่ยิงเนี่ยเขากะแล้วว่ากองหลังมันต้องวิ่งมาอย่างนี้กะยิงโดนขาแล้วก็เปลี่ยนทางไง
ถ้าคุณ ทำไมอ่ะ โอ้โห เอาเอาเอา
คนหาว่าฟุกโถเอ้ย
เอาพี่ยุทธตอบผมก่อนดีกว่า
ครับ
เส้นทางของ Europa League ของพี่มีนัดไหนยิงเกินสองลูกบ้างไหม
อ้าวนี่ไง
อ่ะมีไหมมีไหมเอาผมถามเอาตอบพี่ยุทธตอบก่อนเลย
นี่ไง ไม่เน้นไง เราไม่เน้นไงพี่
มีเกินไหมเล่า
เราไม่เน้นแมนยูเน้นครองบอล
ฮะ
เน้นครองบอล
เจ็ดของ
รูปเกมอาจจะไม่สวยน่าเบื่ออันนี้ยอมรับ
ผมว่า
แต่ชนะไง
ผมว่าผมวางหูเลยดีกว่า
ใจเย็นพี่
ผมผมผมขอประท้วงพี่ผม
ใจเย็นพี่
walk out เลย
เอางี้พี่เอางี้ผมเคลียร์ประเด็นนี้แล้วกันนะพี่อาจจะรู้สึกว่าทำไมแมนยูผลงานในพรีเมียร์ลีกไม่ค่อยดีใช่ไหมครับพี่อันนี้พี่สงสัยใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ค่อยดีพี่ยุทธ
ทำไมครับ
สี่ห้านัดหลังๆเนี่ยไม่ดีเอาซะเลยต้องขอโทษแฟนแมนยูด้วยนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยเป็นคนตรงไปตรงมาผมไม่ยอมพี่ยุทธแน่วันนี้ไม่ยอมแน่
แฟนแฟนแมนยู แฟนแมนยูเขารู้ดีครับพี่ขุมครับพี่ต้องใจเย็นนะพี่
ครับ
พี่กินน้ำกินท่าก่อนใจเย็น
ต้นเย็นไม่ไหวแล้ว
คือมูรินโญ่เนี่ยได้เล็งเห็นแล้วพี่ว่าการที่แมนยูจะมาลุ้นอันดับที่ห้ากับอาร์เซนอลลิเวอร์พูลอะไรเนี่ยโอกาสมันน้อยไงใช่ไหม
สู้เขาไม่ได้คือแยก
แล้ว คือทิ้งไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สู้ไม่ได้คือทิ้งเลยคือมูรินโญ่เลือกเลยว่าเอาไปตายเอาดาบหน้ากับบอลยูโรป้าดีกว่า บอลสาม สี่ ห้านัดหลังในพรีเมียร์ลีกเนี่ยไม่เอาไงแมนยูก็เลยแพ้อาร์เซนอลไปงั้นๆอ่ะ สองศูนย์
ถ้าคุณไม่เอาไม่ถ้าคุณไม่
แล้วก็แพ้สเปอร์ สองหนึ่ง
ถ้าคุณไม่เน้นบอลในลีกคุณไม่ย้ายลีกไปเลยล่ะพี่ยุทธ
ไม่ใช่เป็นเรื่องแท็กติกเป็นเรื่องแท็กติก
แท็กติก
อ่ะคือเขาเลือกแล้วไงว่าโอเคไปตายเอาดาบหน้ากับบอลถ้วยใช่ไหมชนะบอลถ้วยแล้วก็ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ถ้าเกิดว่ามาได้อันดับสี่เงี้ยยากก็ยากใช่ไหม แล้วถ้าเกิดได้ก็ต้องไปเพย์ออฟอีกไงพี่ใช่ไหม
อืม แล้วทำไมไม่ไปแชมเปี้ยนลีกซะเลยล่ะ
ก็นี่ไงนี่ไง
ทำไมไม่เป็นที่หนึ่งสองสามอะไรไปเป็นแชมเปี้ยนลีกซะเลยแล้วจะไปเตะยูฟ่าลีกทำไมล่ะพี่ยุทธ
ไม่เอาตอนนั้นยังเครื่องไม่ร้อนอ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ขุมครับสภาพของแมนยูเนี่ยสภาพอะล่องแล่งล่อแร่มาโดยตลอดเพราะนักเตะมันเจ็บนะพี่
แล้วคุณเตะนัดเท่าเขาไหมล่ะ
ไม่ใช่พี่
ทีมอื่นเขาเตะนัดเท่าคุณไหมล่ะเขามีตัวสำรองเท่าคุณไหมยี่สิบสองตัวลงสนามอ่ะพี่ยุทธ
พี่รู้จักพระเจ้าของแมนยูป่ะซลาตันอิบราโมวิชรู้จักเปล่ายิงตลอดอะเจ็บป่ะ
ใคร ใครนะใครนะคนนี้ไม่เห็นขึ้นสกอร์เท่าไหร่เลยใครนะชื่ออะไรนะ
โอ้โห น่าเกลียดน่าเกลียดมากเลยพูดงี้น่าเกลียดมากเลยสลาตันเจ็บใช่ไหมกองหน้าก็เจ็บใช่ป่ะ
ที่แก่ๆที่สามสิบกว่าเหรอพี่ยุทธ
กองหลังเนี่ย เอาแล้วแกกแล้ว <laughs> แกกแล้วเขาเรียกว่าเก๋าเก๋าใช่ไหมเจ็บซลาตันเนี่ยเจ็บกองหน้าเจ็บกองหลังเนี่ยแทบจะลาป่วยยกแผงอยู่แล้วแถมบางนัดกองกลางอย่างหัวฟูก็โดนใบแดงอีกเอเลล่าก็โดนใบแดงบล็อกบาร์ก็เจ็บคือสภาพทีมเนี่ยล่อแร่ล่อแร่มาโดยตลอดได้ขนาดนี้นี่เจ๋งแล้วนะพี่เจ๋งแล้วนะ
เข้าข้างทีมตัวเองน่าดู
เอาจริงมันเจ็บเยอะอะใช่ป่ะก็เลยต้องจำเป็นไงต้องประคองไปแล้วก็เอาอะ
คุณคุณไปดูบาเยิร์นเขาเตะกันในลีกเขาเข้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเขาอัดกันที่หกศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สองพี่ยุทธไม่ใช่กระท่อนกระแท่นหนึ่งหนึ่งสองศูนย์พอแพ้พรีเมียร์ลีกบอกไม่เอาทิ้งพี่ยุทธไปทิ้งทำไมถ้าทิ้งก็ย้ายออกจากพรีเมียร์ลีกไปเลยดิพี่ยุทธ
อ่า อ่า นี่สะท้อนว่าพี่ไม่เข้าใจปรัชญาการทำทีมของมูรินโญ่เลยนะพี่
เขามีปรัชญากับฉายาว่าอะไรดีกว่ามา
มูรินโญ่เนี่ยฉายาเขาพี่เคยได้ยินใช่ไหม The Special One ไม่ใช่
Special Two ฮะ
The Special One
อ่าไม่ใช่ Special Two อะ
ไม่ใช่พี่รู้ไหมว่าใครให้ฉายาเขา
ไม่รู้ครับผมไม่ใช่แฟนแมนยูผมไม่ได้ชอบเขาผมไม่ชอบผู้ชายที่ไปทะเลาะกับผู้หญิงพี่ยุทธมันไม่แมน
เอ้ยไม่ใช่แกเป็นอย่างนั้นเอง
คุณอยากจะอยู่สโมสรเขาแต่คุณไปทะเลาะกับประธานสโมสรแล้วมันจะไปเจริญได้ไงพี่ยุทธถึงย้ายสโมสรน่าดูไง
นี่ไงนี่ไงถึงได้มาอยู่นี่ไงใช่ไหม นี่ไงคือมูรินโญ่เนี่ยฉายา The Special One เนี่ยมาจากการที่เขาเองเนี่ยเป็นคนที่ให้สัมภาษณ์ผมยอมรับนะ
ครับ
คือแกให้สัมภาษณ์หน้าหมันไส้นะ คือมูรินโญ่เนี่ยพี่โอ้โหได้แชมป์เยอะนะเอาเอาด้านความสามารถก่อนนะส่วนด้านความน่าหมั่นไส้เดี๋ยวว่ากันนะความสามารถเนี่ยเขาพาปอร์โต้เนี่ยคว้าแชมป์ยูฟ่าคัพเมื่อก่อนนะเป็นถ้วยเล็กยุโรปยูฟ่าคัพสองก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับปอร์โต้นะถ้วยใหญ่เขาก็เคยพาปอร์โต้คว้ามาแล้วนะแล้วจากนั้นเนี่ยเว้นไปอีกประมาณสัก
ครับ
ห้าหก ปีพี่มูรินโญ่ก็พาอินเตอร์มิลานของอิตาลีเนี่ยขึ้นคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งก็คือมาพาแมนยูเนี่ยคว้าแชมป์ Europa League นะต้องถือว่าสถิตินี่โอเคเลยนะสำหรับการเป็นโค้ชเนี่ยเพียงแต่ว่าด้านหนึ่งที่เขาอาจจะดูมั่นใจตัวเอง ดูหยิ่งยโสจองหองอันนี้ก็มีนะพี่ <laughs> อันนี้ก็มีนะ
ใช่ปากจัดด้วยอารมณ์ร้อนน่ะ
อ่าใช่ใช่อันไม่เถียงไม่เถียงใครจะไปดีเท่าพี่แจ้แล้วอันเช่โถ่เฮ้ย
อ้าวโธ่พี่แจ้เนี่ยเขาคุมทีมใหญ่มาตลอดไม่ใช่ตกงานนะเขาขอย้ายมาคุมเลย
เลอเลอ
ไม่ใช่ตกงานไม่มีงานทำแล้วเขาเรียกมาทำคือหาใครไม่ได้ก็เอานี่หรอกว่าพี่ยุทธอย่ามาเทียบมันคนละชั้นน่ะ
อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนของมูรินโญ่เนี่ยฉายา The Special One ก็มาจากการที่ถูกนักข่าวถามมากไงก็เลยคล้ายๆกับไม่รู้หมั่นไส้นักข่าวป่ะนะ
ครับ
ก็เลยว่าผมเนี่ยไม่ใช่เป็นใครมาจากไหนนะผมแชมป์ยุโรปมาแล้วนะเพราะตอนที่เขาพูดวันนั้นเนี่ยคือเขาได้แชมป์กับปอร์โต้แล้วก็ย้ายมาคุมเชลซีเป็นปีแรกตอนแถลงข่าวเลยบอกผมเนี่ยไม่ใช่ใครมาจากไหนนะผมเนี่ยได้แชมป์ยุโรปมาแล้วนะและผม
อืม ครับ อืม
มั่นใจเลยว่าผมคือ The Special One นี่ไง
อืม
นี่คือฉายานับตั้งแต่นั้นมาเลยแล้วก็
คือคือฉายาเนี่ยโอ้
มาพร้อมๆกับการถูกนักข่าวเนี่ยหมั่นไส้
แล้วมีใครเขาตั้งฉายาตัวเองพิยุทธถ้าไม่ใช่คนเพี้ยนนะพี่
มันสะท้อนว่าเขามั่นใจตัวเองมากขนาดไหนใช่ไหมเออ
โอ้โหกระท่อนกระแท่นเนี่ยแต่เข้าไปอยู่มาดริดเนี่ยก็ไม่ใช่จะได้แชมป์เลยนะกระท่อนกระแท่นอยู่เขาต้องสองปี
ปีเดียวนะปีแรกได้รองแชมป์มาได้แชมป์น่าจะเป็นปีที่สองมาแล้วก็คว้าอีกหลายถ้วยนะ
เสร็จปุ๊บก็ทะเลาะกับนักเตะโดนไล่ออก
โธ่เอ้ยไม่ใช่เขาแค่คุยกันดังไปหน่อย <laughs> คุยกันดังไปหน่อยเท่านั้นเองโอ้ยพี่ไม่เข้าใจเอางี้ดีกว่าพี่มาดูทางบาเยิร์นมิวนิกบ้างดีกว่า
โอ้โห โอ้โห อ่านี่นี่นี่มีเหตุผลมีเหตุผลบาเยิร์นนี่เล่นกันแบบโอ้โหสนุกสนานพี่ยุทธคือถ้าไม่รวมกับโค้ชคนเก่าเนี่ยล้วงแค่แก่เก่าเนี่ยเราไม่นับนะนั่นเราไม่นับ
เออ ลูกแกแก่เก่าอะไรเล่า
อันนั้น เพราะคนเก่าเขาล้วงแค่แก่เก่าเขาเปลี่ยนอันเช่เข้ามาพี่แจ้นี่แหละ
อืม
เห็นไหมเส้นทางการทำงานของพี่แจ้เขาเนี่ยตั้งแต่คุมมาดริดมาก็ประสบความสำเร็จมาตลอดพี่ยุทธ
อืม
ก็ย้ายมาคุมบาเยิร์นเนี่ยเขารู้แล้วว่าบาเยิร์นเนี่ยที่เป็นทีมที่แข็งแกร่งกว่ามาดริดอีก
อืม
เขาก็ถึงย้ายมาคุมบาเยิร์นไงคนเราจะเปลี่ยนที่ที่ไม่ดีกว่าทำไมล่ะพี่ยุทธผมไม่ได้ตกงานแล้วโดนจ้างเหมือนมูรินโญ่นี่
คุณผู้ฟังครับ
ครับ
ปีแรกของอันเช่หรืออันเชลอตติที่บาเยิร์นมิวนิกเป็นปีที่บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยได้เพียงแค่แชมป์เดียวนะครับ
โอ้โหกับเข้าเข้าไปนี่กำลังเละเลยพี่ยุทธ
โอ้ โห
ต้องบอกก่อนว่ากำลังเละมาดริดนี่พลาดมาตลอดนะเข้าไปนี่ขึ้นมาเป็นรองแชมป์นี่ถือว่าพลิกสถานการณ์แล้ว
พี่ขุม พี่ขุมครับ ปกติทีมใหญ่โตมโหฬารมากๆอย่างบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยปีหนึ่งมันต้องสองแชมป์มันอย่างน้อยหรือ triple แชมป์โอ้โหอันเช่มาคุมปีแรกได้แชมป์เดียวมาคุยปะโท โอ้พี่แจ้
พี่ยุทธ
ปะโท
เส้น
โธ่เอ้ย
ผมเนี่ยนะบาเยิร์นเนี่ยนะปิดเส้นทางด้วยการอัดไฟบวกไป สี่หนึ่ง แบบสนุกสนุกเลยพี่ยุทธไม่ใช่ไปอุด
ฟ้า
สองศูนย์ แล้วอุดนำ หนึ่งศูนย์ แล้วอุดรอ
คุณผู้ฟังครับแม้ว่าผมเนี่ยไม่ได้เชียร์บาเยิร์นนะครับบอลเยอรมันเนี่ยผมเชียร์ดอร์ทมุนด์มีเพียงนัดเดียวที่ผมรู้สึกว่านักเตะบาเยิร์นเนี่ยเล่นแล้วได้ใจจริงๆนะ
ครับ ครับผม เอ
ก็คือนัดที่
อนี่มีเหตุผลมีเหตุผลพิยุทธ์นี่เป็นคน
ตาม ไล่ตีเสมอไลป์ซิกอ่ะสี่ต่อสี่แล้วก็นาทีสุดท้ายยิงแซงเป็น
อะไร
ห้าสี่ แล้วชนะ
สนุกไหมเล่า
นัดนั้นยอมรับแต่ได้แชมป์เดียวว่ะได้แชมป์เดียวว่ะโถ
เออ ผม พี่ยุทธ
บอกดิว่าไม่เน้นโถ
ไม่ผลงานของสโมสรเนี่ยเขาเปิดมาเป็นตั้งกี่สิบปีเป็นร้อยปี
อ่า
ไม่ใช่มานับกันแค่ฤดูกาลเดียวพี่ยุทธ
<laughs>
พี่ยุทธเอางี้ทีมบาเยิร์นเนี่ยเยอรมันเนี่ยเคยเป็นแชมป์โลกมาตั้งกี่สมัยแล้วพี่ยุทธ
โอ้นานแล้วจำไม่ได้พี่
อังกฤษเนี่ยไม่ได้แชมป์โลกมากี่สมัยแล้วพี่ยุทธเข้าไปเตะก็ตกรอบแรกเตะโอ้โหพี่ยุทธไม่เห็น <laughs> อย่าพูดดีกว่า
อ่าพี่
ผมไม่อยากพูดงี้พูดงี้เดี๋ยวผมออกจากที่ทำงานไม่ได้
ระ ระวังเจอแฟนอังกฤษดักนะ พี่ขุมครับ
ครับ
มูรินโญ่มาปีแรกครับ
ครับ
วันที่ชูถ้วยยูโรป้าให้นักเตะชูสามนิ้วพี่แค่นี้มันก็ชัดแล้วมูรินโญ่ชูสามนิ้วเลยมาปีแรกได้สามแชมป์อันเช่มาปีแรกได้แชมป์เดียวยังมาคุยโถเอ้ย
ทำไมพี่ยุทธลูกเสือ ลูกเสือหรือเปล่าลูกเสือ เอา พี่ยุทธให้เงินผมมาซื้อนักเตะเท่ามูรินโญ่สิมาซื้อมาแล้วก็ไม่เอาไปใช้เลยนะซื้อมาเราไปนั่ง
โถ
ใช้เงินเป็นหรือเปล่าพี่ยุทธถ้าถ้าทีมบาเยิร์นมีเงินขนาดนี้นะผมบอกให้สามสี่แชมป์นี่ไม่เหลือหรอกพี่ยุทธ
แชมป์แรก อ่าเดี๋ยวจะดูเดี๋ยวจะดูเดี๋ยวจะดู อ่ะมูรินโญ่มาได้แชมป์อะไรคอมมูนิตี้ชิลด์อ่าชนะเลสเตอร์ก่อนเลยใช่ไหม
โอ้โหชนะเลย
แชมป์ต่อมาคือลีกคัพแล้วก็ท้ายสุดก็มาคว้าแชมป์ยูโรป้ามาปีแรกได้สามแชมป์อ่ะยังไม่คุยเลยพี่โถ
ยูโรป้า
โถ โถ
ตัวเองได้อันดับสี่ก็เลยต้องเข้าไปเตะยูโรป้าครับพี่ยุทธตัวเองจริงๆตั้งใจจะเข้าแชมเปี้ยนลีกอยู่แล้วแต่มันเข้าไม่ได้
ไม่ตั้ง
มันอยู่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยแค่ได้ที่สี่นี่ก็ฟลุกแล้ว
ไม่เลยไม่ได้ตั้งเป้าอย่างนั้นเลยไม่ได้ตั้งเป้าเลยโถเอ้ยตั้งเป้านี่เลยปอนถ้วยเลยพี่อย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราคุยถึงว่าเดี๋ยวบาเยิร์นกับแมนยูจะมีโอกาสเจอกันไหมดีไหมดีไหมดีไหม
อ้าว เออผมบอกให้นะจากการที่เขาจับตารางถ้วยมาว่าจะเตะกับใครเตะกับใครบ้างอ่ะ
อ่า
ปีศาจแดงเตรียมตัวเถอะผมจะบอกให้พี่ยุทธ
ตอนนี้เนี่ยเขามีการแจกแจงโถจับฉลากเพื่อคัดเลือกเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มในการแข่งขัน ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด กับ สองพันสิบแปด คือปีหน้าใช่ไหมพี่
ใช่ถูกต้องครับถูกต้อง
เอ่อ โถโถแรกมีมีบาเยิร์นมาดริดยูเวนตุสเชลซี
นี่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 สมน้ำสมเนื้อ
อันนี้โถหนึ่งนะ
สมน้ำสมเนื้อมาดริดบาเยิร์นยูเว่เชลซีโอ้โหพวกนี้แข็งแข็งทั้งนั้นยุทธแข็งแข็งทั้งนั้น
เออ เออเดี๋ยวก็เจอมาดริดเตะตกเหมือนเดิมอ่ะพี่โถ
โอ้โห
โถ
รู้ทางเลยคุมมาดริดมาก่อนพี่ยุทธ
อ่ะโถสองอะไรมีบาร์ซ่าแอตเลติโกมาดริดใช่ไหม
แซงแยแมง
ปารีสแซงต์แชร์แมง
ดอร์ทมุนด์
โบรุเซียดอร์ทมุนด์อ่า
เอาตัวเองผ่านแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้ในลีกตัวเองให้ดีก่อนเธอก่อนจะไปเตะมาเจอบาร์ซ่าเจอแอตเลติโกมาดริดเขาว่าจะรอดหรือเปล่าและแซงแยแมงปีนี้เขาก็มาแรงด้วยนะผมจะบอกให้
พี่ โอ้โหปีนี้ถ้าเจอซิตี้อีกนะจะยิงให้ไส้แตกเลย
จ้าจำไว้นะเอาพูดแล้วนะพูดแล้วนะถ้าถ้าแพ้มานี่ผมประจานออกรายการ
เอางี้พี่นะตอนนี้แบ่งเป็นโถมีหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่โถใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
คือทีมจากโถเดียวกันแล้วก็ประเทศเดียวกันก็จะไม่ได้มีโอกาสเจอกันในรอบแบ่งกลุ่มจนกว่าจะถึงรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งจะมีการจับฉลากกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแบ่งกลุ่มจากโถต่างๆเนี่ยและก็ทีมที่ผ่านรอบ Play Off นะครับจะมีการจับฉลากกันในวันที่
ครับ
ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ครับพี่ขุมครับ
ใช่ครับ
นี่ครับเป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ผมสรุปอย่างนี้ได้ไหมครับพี่ขุม
ไม่ได้ครับพี่ยุทธครับ
อ่ะทำไมอ่ะเฮ้ยพี่ใจกว้างหน่อย
อ่าได้ได้ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับที่ได้แชมป์ยูโรป้าและได้คว้าตั๋วถึงแม้จะพลาดจากแชมเปี้ยนลีกไปไปเตะถ้วยเล็กก่อนแล้วค่อยขึ้นมาใหม่ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
อุ้ย โอ้นิดหนึ่งก็เอา
ถึงแม้ถึงแม้จะพลาดหวังจากพรีเมียร์ลีกในห้านัดสุดท้ายแบบเละเทะมาเลยก็ยังดวงดีที่ได้เข้ายูฟ่าครับแสดงความยินดีด้วยครับ
ดูดูดิ โอ้โหกัดฟันเต็มที่เลือดกบปากเลยเนี่ยนะอ่าผมก็ขอแสดงความยินดีกับบาเยิร์นด้วยนะครับ
ครับ
อ่าที่คว้าได้ตั้งหนึ่งรางวัลประจำปีนี้ทั้งที่ปกติต้องสองหรือสามรางวัลดีใจด้วยจริงๆเลยอ่ะ <laughs> ดี
โอ้โห
ดีไหมพี่ดีไหมพี่เพราะฉะนั้นนะใครเป็นแฟนบาเยิร์นก็ดีนะครับเป็นแฟนแมนยูก็ดีนะครับอยากจะแสดงความคิดเห็นอยากจะให้กำลังใจแมนยูหรืออยากจะทับถมบาเยิร์นเอ้ยไม่ใช่หรืออยากจะให้กำลังใจบาเยิร์นอะไรเงี้ยผมว่าฝากมาได้เลยนะผ่านทางแอปพลิเคชัน
ครับ โอ้โห
ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวหรือว่าอยากจะให้กำลังใจพี่ขุมก็ได้นะเขาน่าสงสารน่ะคนน้อยได้แชมป์เดียวคุยซะดังเลย
เอาเอาเอาอย่างนี้ดีกว่าผมท้าไปยุทธผ่านรายการเลย
ครับ อ่า
เรามาดูกันว่าแมนยูจะตกรอบไหนดีกว่าเอาไหม
อ่า พี่มีอวยพรล่วงหน้าด้วยเหรอเนี่ยเฮ้ย
ไม่ใช่
นี่ขนาดแบ่งยังไม่แบ่งเลยเนี่ย
ผมก็เชื่อว่าแมนยูไม่ตกทันทีแล้วครับพี่ยุทธผมมั่นใจเพราะเขาทีมระดับโลกเหมือนกันแต่ว่ามาดูว่าจะตกเร็วตกช้าดีกว่าอย่างนี้ดีไหมเราผ่านรายการเลยเอาไหม
อ๋อ อ่าอ่า อ๋อนี่นี่ยุติธรรมแล้วเหรอ
ทำไมอ่ะ
อ๋อมาร่วมกันส่งความเห็นว่าแมนยูจะไปได้ลึกขนาดไหนหรือจะตกตั้งแต่รอบต้นๆโอ้โห
เออคือวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยเราไม่ใช่ไม่ชอบแมนยูแล้วก็พี่ยุทธก็ไม่ใช่ไม่ชอบบาเยิร์นหรอก
ครับ อ่า อ่า
แต่ก็บอกให้เลยครับว่าฟุตบอลเนี่ยมันเป็นสีสันของลูกผู้ชายบางทีผู้หญิงก็ชอบเด็กก็ชอบนะเราก็มาคุยกันให้สร้างแรงบันดาลใจให้ทั้งทีมบาเยิร์นกับทีมแมนยูเนี่ยเชียร์กันต่อไปสนุกดีครับ
อ่า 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 เอางี้ครับให้พี่ฝากอะไรก็ได้ถึงแฟนบาเยิร์นครับเพราะว่าทั้งรายการเนี่ยผมก็พูดถึงแมนยูแทบจะหมดรายการอยู่แล้ว
ผมขอพูดถึงมูรินโญ่เลยได้ไหม
บาเยิร์นให้พูดถึงบาเยิร์น
ไม่เอาอย่าพูดถึงมูรินโญ่อ่ะ
อ่าเชิญเชิญเชิญ
เอางี้พี่พี่ยุทธถึงแม้ผมจะไม่ได้เชียร์แมนยูนะครับเพราะผมก็ไม่ชอบเชียร์บอลอะไรที่มันตื่นเต้นขนาดนี้เรามันกระท่อนกระแท่นมาก แต่ความเป็นมูรินโญ่เนี่ยเขามีความโดดเด่นในบุคลิกของเขาเหมือนกันต้องยอมรับนะเขาเป็นกุนซือที่มีฝีมือ
อืม
แต่ถ้าเขาจะเจอทีมไม่ดีเนี่ยมันโชคร้ายของเขาผมไม่รู้
อ่าอ่าอ่า
แต่อย่างหนึ่งที่เขาเคยพูดไว้แล้วผมชอบก็คือว่า
ครับ
ทุกๆครั้งที่เขาประสบปัญหาในการคุมทีมเนี่ย
อืม
เขามีอยู่ประโยคหนึ่งที่พูดแล้วผมก็เออแหมตั้งแต่อยู่เป็นโค้ชมาสิบปีเนี่ยแม่พูดถูกใจ
เออ
เขาบอกว่ายิ่งกดดันผมผมก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น
อืม
อืมเนี่ยเนี่ยครับผมผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันมีแรงจูงใจในความคิดนะ
อ่า
และเป็นประโยคที่สามารถผลักดันให้พวกเราว่าเมื่อไหร่ที่เรามีสถานการณ์ที่กดดันในการตัดสินใจหรือการทำงานหรือการใช้ชีวิตรวมไปถึงสภาวะอื่นๆก็ตามพี่ยุทธ
อ่า ครับ อืม
เปลี่ยนการกดดันมาเป็นแรงผลักดันให้เราสามารถฝ่าฟันมันไปได้ครับ
อันนี้ชมใช่ไหมพี่
ชมชมพี่ยุทธ
อันนี้ชมใช่ไหม
ชมแต่แต่อย่าไปทะเลาะกับผู้หญิงไม่เอาทะเลาะกับเจ้าของสโมสรพี่ยุทธผมมาเป็นลูกจ้างพี่ยุทธใช่ไหมพี่เป็นเจ้าของรายการผมจะกล้าไปทะเลาะพี่ยุทธได้ไง พี่ยุทธพูดแมนยูผมก็เออออไปพี่ยุทธผมจะไปกล้าเหรอปะโถ
สาธุ สาธุ สาธุมันกลับกันนะนั่นน่ะ <laughs> มันกลับกัน เอาละครับเอาละครับไปนั้นไม่ว่าจะเป็นแฟนแมนยูแฟนบาเยิร์นหรือแฟนไหนนะครับถ้ามีประเด็นไหนที่คิดว่าแหมยังค้างคาใจอยากให้พี่ขุมเนี่ยมาถกกับผมต่อเนี่ยฝากมาได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับศุกร์หน้ากลับมาใหม่
ครับ
Friday Special Talk คุยสบายๆบ่ายวันศุกร์ทุกบ่ายวันศุกร์นะครับฟังสดก็ได้ฟังย้อนหลังก็ได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน
ครับ
Money Plus ของเราเชิญได้เลยวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับขอบคุณอย่างสูงนะครับพี่ขุมครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ยุทธครับเอาใจช่วยครับอย่าตกรอบเร็วพี่ยุทธเข้ารอบลึกๆนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วง Friday Special Talk โดยสุขุมธรรมนีวงศ์และยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทไทยเรนนาคาคอร์ปอเรชั่นจำกัด รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน